รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดฟ้าค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีทางททบ 5 แห่งนี้อยู่กับแหวนพลอยชัชยาภูมิรินทร์กับเรื่องราวข่าวสารสาระท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมประเพณีค่ะรวมไปถึงข่าวสารจากทางภาครัฐนะคะที่จะนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมค่ะแต่สำหรับวันนี้ค่ะมีข่าวสารมากมายมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำนักงานกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ กระทรวงอุตสาหกรรม นำโดยนายกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ผนึกตลาด .com กรุ๊ปจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ SME เข้าสู่ตลาดออนไลน์ ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนา SME แบบเฉพาะราย เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการ SME ที่รับสินเชื่อในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ให้สามารถใช้เทคโนโลยีในการทำตลาดออนไลน์ในรูปแบบต่างๆค่ะ
ในกองทุน SME ตามแนวประชารัฐตอนนี้เรามองทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ในออฟไลน์เนี่ยผู้ที่เขาขอสินเชื่อ และต้องการขายออฟไลน์เราอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยท่านดำริให้จัดงาน outlet สินค้าของขวัญของที่ปีใหม่เพื่อประชาชน ก็จะมีสินค้านี่มี 400 บูธรอบกระทรวง ก็จะมีสินค้าส่วนหนึ่งที่มาจากกองทุน SME ตามแนวประชารัฐมาขายออฟไลน์นะครับและผมก็ให้นโยบายต่อจากที่ดำริของท่านรัฐมนตรีไปที่อุตสาหกรรมทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศเลยจัด outlet เล็กๆหน้าศาลากลาง หรือสถานที่ที่เหมาะสมของจังหวัดตัวเองนะครับนี่คือออฟไลน์ออนไลน์ต้องบอกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมได้ทำอีคอมเมิร์ซขึ้น2ตัวตอนนี้ต้องบอกอย่างเงี้ยอีคอมเมิร์ซตัวแรกนะที่ขายออนไลน์คือโครงการรักชุมชน อันนี้จะเหมาะสำหรับวิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ อีกตัวหนึ่งก็คือซึ่งเราทำใหม่ขึ้นมาก็อีคอมเมิร์ซเรื่องตลาดนัด SME มันจะไปเชื่อมโยงต่อ อีคอมเมิร์ซซึ่งมีเดิมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ตลาด .com อันนี้ก็จะเพิ่มช่องทางงานจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ
เรื่องราวข่าวสารนะคะที่มีประโยชน์กับคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกมากมายค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะติดตามรายการย้อนหลังค่ะสามารถติดตามได้ทาง YouTube และแฟนเพจ Facebook รายการเปิดฟ้าค่ะสัปดาห์หน้าค่ะแหวนพลอยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ใดนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ค่ะเวลาได้หมดลงแล้วแหวนพลอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ